อันนี้ถ้าใครชนะปุ๊บรับเงินรางวัลเลยไอ้นี่ก็ลูกเล็กไอ้นี่ก็ลูกเล็กไอ้นี่ก็กำลังจะขอเมีย ไอ้นี่ก็กำลังจะกลับบ้านร้อนตังทั้งแก๊งเลยอะ ไปต่อนะสามสี่ไปเอาละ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 ลูกลูกลูกเฮ้ยลูกลูกเฮ้ยลูกเฮ้ยไม่มันหมดนะสิบสองเดือนเต็มเอามา มา เอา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 เลยแล้วดีกว่าพอพอพอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไอ้ว่าได้เก้าเมตรเลยเว้ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคไอ้ว่าชนะเออนี่ใครชนะก็ไปแข่งกับป้านะหนึ่งสองไป ใจเย็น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  มือไม้ไม่ต้องสั่นมือไม้ไม่ต้องสั่นเย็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 นพี่เลี้ยง train ได้นะพี่เลี้ยง train ได้นะ train ได้นะ เฮ้ยวัวตาไม่ธรรมดาเว้ย ผมมันเน้นสีเขียวเหมือนกันเลยเว้ยมีสูตรหรือเปล่าวะห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ วัวตาชนะไปแล้วกันนะอ่าวัวตาชนะไปแล้วกันอันนี้ถ้าใครชนะปุ๊บรับเงินรางวัลเลยพร้อมยังพร้อมยังพร้อม พร้อมห้าสี่สาม สองไป เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยพ่อก็พ่อเดี๋ยววันนี้ผมบอกวันนี้ผมไม่ได้พ่อผมขาดเมียเงินแต่งเมีย ครบแล้วครบแล้วพอพอพอเดี๋ยวนับพร้อมกันดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโมซาชนะนะครับโอ้โหสุดยอดเลย winner ของเราในวันนี้ เชิญพี่หนึ่งครับมอบเงินรางวัลถ่ายรูปเพื่อเป็นเกียรติหน่อยอ่า ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนะ เฮ้ยได้แต่งเมียแน่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไอ้นี่ก็ลูกเล็ก ไอ้นี่ก็ลูกเล็ก ไอ้นี่ก็กำลังจะขอเมีย ไอ้นี่ก็กำลังจะกลับบ้านร้อนตังทั้งแก๊งเลยอะ ดูแล้วกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เริ่มนะ ห้า สี่ สาม สอง ไป
มีว่าเปล่า
เอ้าได้แล้วนี่หว่าไอ้ได้แล้วได้แล้ว
ลีได้ก่อนไอ้ลีได้ก่อน อ่าลีได้ก่อน
ไปได้
ไอ้ลีได้ก่อน
ไอ้หวานไม่ยอมเล่นเลยเหรอ อ้าวไอรีได้ ไอรีผู้ชนะนะครับเดี๋ยวประธานเดี๋ยวขอประธานหน่อยขอประธานหน่อยประธานจัดให้หน่อยนะครับประธาน
มีขโมย
เข้าเข้าโพเดียมเข้าโพเดียมครับไอ้หวาน
ประธานหนึ่งอ่ะหนึ่งไปอีกรอบไหม
เอาตังค์ เอาตังค์ให้ประธานเอาไปให้เขา โอเค อ๋อ โอเค แบ่งกันไปนะครับ อันนี้ยังไงอันนี้ไม่อ้วกอันนี้ไม่อ้วกแน่นอนอันนี้ไม่อ้วกไม่ต้องกลัวอันนี้ไม่อ้วกอ่าอันนี้ไม่อ้วกเดี๋ยวเช็คเอาก่อนไหวไหมไหวไหมโอเคโอเคไหวไหมนี่ไหวนะโอเคเอาบ้างนะมึงอ่ะเอาไปสองคนแล้วมึงก็ได้เท่าไหร่ ซ้อมก่อนรอบหนึ่ง
อ่ะซ้อมก่อนนะ
เยอะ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  ไปเฮ้ยมันเก้าอี้มันเล็กไปปะวะ
ไปซ้อมก่อนมา
เยอะเฮ้ย
เต้นด้วยต้องเต้นด้วยเต้นด้วย
ไอ้นี่เต้นด้วย
เต้นเต้นตามมา เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่หักให้กูเลยเฮีย
เออมันต้องแบบนี้แหละถูกแล้ว
ไม่อันนี้ซ้อมยังไม่เอาจริง เต้นด้วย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 
เยอะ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 
เต้นด้วยเต้นด้วย
โยกหน่อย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  เฮ้ยเร็ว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  ไม่ไม่มึงมึงเขินอะไรทำไมมึงไม่เดินไป มึงมึงหรือว่าห้าร้อยพอแล้ว ทำไม นะเหลือสามคนสามคนนี้ก็ไม่ใช่ใครพ่อแล้วก็ลูกแล้วก็ลูกเขย โอเคไปต่อนะสามสี่ไป
เต้นด้วยขอท่าด้วยขอท่าด้วยขอท่าเต้นด้วย
โย
เต้นด้วยเต้นด้วย
โรยแป้ง
เต้นไปเต้นไปเต้นไป
อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เต้นไปเต้นไปเต้นไป
มึงมึงมันหมดยุคแล้ว มึงมันแก่แล้ว มึงเอออยู่ไปกล้ากับมันเลยกระดูกมันคนละเบอร์แล้ว เออ เออเอวมันจะหักโอเคพี่เขยกับน้องเขยนะอ่ะศึกชิงแล้วตอนนี้รอบนี้ตัดสินแล้ว final แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินอร่อยๆกันนะอ่ะไป
สองคนสองคนไป ขอท่ามาด้วยท่ามาด้วยท่ามาด้วย
นึกนึกถึงหน้าเมียไว้นึกถึงหน้าไว้นึกถึงหน้าเมียไว้
จังหวะมีคนมีจังหวะ
ยัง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  เฮ้ยได้กันได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ได้ดิ
ถือว่าถือว่าจังหวะพอดีถือว่าจังหวะพอดีจังหวะพอดี
เป็นจังหวะพอดี
จังหวะพอดีถือว่าได้
ไม่ถือถือว่าจังหวะ
โอเคโอเคโอเค
ไปไปไป
โอเค
จังหวะแข่งเข้าไป
สุดยอดนะครับนี่ผู้ชนะคนต่อไปนะครับพี่หนึ่งเชิญครับพี่หนึ่ง
เป็นจังหวะพอดีเป็นจังหวะพอดี
พี่หนึ่งเชิญครับมอบรางวัลให้หน่อยครับมอบรางวัลให้หน่อย หน้านะทั่วหน้านะไอหวานอดคนเดียวนี่น้องเสื้อดำเลยครับ ไอไอลีไอโอซางบอกมามึงจะแบ่งเขาอีกหาละ เย้ เออพร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมนะ พร้อมนะ อ่า เกมนี้จริงจังมาก เงินรางวัลหนึ่งพันบาท หนึ่งสองไป เงินรางวัลหนึ่งพันบาทนะครับที่หนึ่งจัดให้นะครับสำหรับเกมนี้นั่นนั่นเป็นศึกระหว่างครอบครัวพ่อลูกระวังนิ้วโป้งหนึ่งออกมาแล้วหนึ่งคนละหนึ่งแลกกันไปแล้วนะครับคนละหนึ่งดอก ไปเฮ้ยโย่โย่เฮ้ยเอาไงเอาไง เฮ้ยจานข้าวจานข้าวเอาไว้นะตรงนั้นอ่ะ เอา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 แล้วเอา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 แล้วลูกลูกลูกเฮ้ยลูกลูกเฮ้ยลูกเฮ้ยเฮ้ยลูกอ้าวเอาแล้วเอาแล้วไอรีออกไปแล้วเฮ้ยหนึ่งพันบาทด้วยอย่ายอมอย่ายอมเออ โทรศัพท์ก็ไหว เอาเอาแล้วแล้วเอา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  ป๋าก็บอกป๋าก็ไม่ไหวเหมือนกันว่ะ ช่วงนี้ป๋านี้มันก็ช็อตเอาเอาเอาเด้เออเอาเด้เด้ภาษาเอา เอ ขอให้หวานมันรอรางวัลใหญ่มันรอรางวัลใหญ่
พูดถึงนะ
เย้สุดยอดเชิญพี่หนึ่งครับเชิญพี่หนึ่งครับ
พี่หนึ่งมาฮะพี่หนึ่งอยู่ไหน ปีปีนี้พี่หนึ่งรับเหมา
โอเคขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่หนึ่งครับสุดยอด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  happy นะทุกคนนะ อันนี้ถ้าไม่มีแล้วเราก็เราก็ไม่มีวันนี้นี่คือเบื้องหลังของบอยนะ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวปีนี้ยังไม่มีอะไรมากผลประกอบการโบนัสเนี่ยกูให้เลย เอาจริงๆเลยนะเฮียเฮียอยากให้เฮียตั้งใจให้จริงๆเฮียให้มึงปีนี้ปีแรกใช่ไหมตั้งแต่ทำงานด้วยกันมาใช่ไหมปีนี้ให้มึงเลยกูให้มึงโบนัส สิบสองเดือนเต็มเอามา เอาไป สิบสองเดือนเต็มๆมึงเอาไปอันนี้ถือว่าเป็นถือว่าเป็นเป็นโบนัสเป็นโบนัส โบนัสให้ที่อื่นให้เดือนสองเดือนสามเดือนก็เรื่องของเขาอันนี้อันนี้แบบอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มแรกเอาไปสิบสองเดือน ถือว่าเป็นให้แบบนี้ไปนะดีใจด้วยขอดีใจกับพี่แอลด้วยนะครับคนแรกนะได้สิบสองเดือนไป กูกะกูเปิดเต็นท์เองนะไอ้ที่สิบสองเดือน แม่งให้กูมา
จงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ